สำบายดีพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วก็สิมาย่างตลาดแล้วก็สิพากันเมือแล้วพี่น้อง
ซื้อไปคืนแม่ย่า
มาเวียกหน่อยหนึ่ง
ผ้าถุง
ซื้อผ้าถุงไปไปคืนย่าเพิ่น เพิ่นใส่ <laughs> เพิ่นเอาละ
ก็ใช่แหละเอามาเลย ไว้ไว้เราเปลี่ยนยามหน้า
อืม
สองคืนพี่น้อง มีสีม่วง สีม่วงก็งามเลยจะเอาคุกคืนเก่าของเรา คืนแล้วเสียสีม่วง คืนละเท่าไรเกาะไหมคะ
คืนละยี่สิบแปดพัน โอเคพี่น้อง
คืนละสักพันพี่น้อง
จักสิซื้ออิหยังแหละบัดนี้
เบิ่งฟ้า
ไปเบิ่งปลาแล้วก็สิพากันกลับ
เป็นผักเสียนก็มีได้
<laughs> ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนก็มี ค่าข้าวปุ้นก็มาเนาะ มาลองทางนี้ก่อนพี่น้อง
นั่นคือบ่เจอ
ปลาหยังวะคือมันตัวใหญ่แท้นี่
เอา
ปลา ปลาพี
ปลากระเป๋าปลาปลาโป่ง
ปลาพีอะ อืม
มันมีสมุน เหนื่อยนี่ก็ไว้จะกลับมาหา เจ้าหนา
ฮะ อ้าบักกล้วยคือมาหน่วยใหญ่แท้พี่น้อง เลาะตลาดในเมือง ข้าวจี่ใหญ่ ขนมปังใหญ่
เดี๋ยวเขามาซื้อเขามาว่าหนีเขามาว่านี่
เอ้าบักลำไยน้อย
ถือไปกินบ่
เอ้า
จุอันโลเท่าไหร่มันหาพัน ไม่กระดูกบ่ อืม บริใช้สารใช้ยางพี่น้อง
ซิมเบิ่งของเรากันหน่อย นก
ตลาดใหญ่ลูก จิ้มลูกบ่ได้ ขวดหนึ่งหาพันพี่น้อง เป็นอะไร
เอาซื้อไปกินเล่นอยู่แล้ว
เอาสองมัดเนาะ
อืม
อืม ทัวมาเท่าไหร่ อันนี้ขั้นเหี่ยว
พัน
มีพันเหี่ยว
พันเหี่ยวก็มี <laughs>
เคยแยกกันด้วย
มะกล้วยมีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้อง
เกี่ยวบ่ไหว มันเสียง กระปูก็มีเลย ปูหน้าเนี่ย
ผู้ที่ใส่แกงหน่อไม้ได้นี่หนาวๆ เลาะตลาดแล้วก็สิพากันกลับไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมพอดีนาว
พอดีหนาวใส่แกงหน่อไม้
บอกแล้ว โลหะพัน
แมงดาก็มี อันนี้จะเป็นผักกินกับแกงหน่อไม้
ไม่
อืม
ไม่เริ่มดี
หน่อไม้หลายเลยเด้ เดี๋ยวพี่น้อง
เงาะโลเขาได้นี่ เก้าพัน โลเก้าพัน ฝรั่งเลย โลละเก้าพันไทย
เงาะโลละสามพันโลละห้าสิบบาทพี่น้อง ทางฝั่งไทยคือสิถูกๆเนาะโลละสามบาทนี่บ่จัก
อยากเลยนะคะ
ส่งมานี่ สั่งจากฝั่งไทยส่งมานี่สิเฮิงอยู่บ่ ก็แม่น
โลละเก้าบาทนี่
หั้นแหละ
ทางคนไทย
หั้นแหละยังว่าสั่งแล้วเนี่ยใส่กล่องใส่อันนั้นเด้ ส่งมาลงอั่นมันสิเน่าอยู่บ่สมมุติว่า
จากแล้วมันสิอยู่ได้จักมื้อ
สองสามมื้อก็ฮอดแหละมีมีสายขนส่ง
มันเริ่มมันกระจายเลยเนาะช่วงนั้นเขาสั่งช่วงสงกรานต์นะมัน
ช่วงสงกรานต์น่ะของมัน
เขาหยุดหลายเนาะ
ของมันหยุดเด้ของมัน เพื่อเขาเจ้าจะแยก แต่ว่าสั่งคุมื้อนี้ก็แค่วันสองวันนี่ก็ฮอดละ
โลนึง เก้าพัน
เงาะ ไปเอาปลาพี่น้อง
เอาตัวใดละ
ใช่ เอาหยังน้อ
ไก่
ตับไก่
ตับหมูบ่
ตับหมู
นี่ยัง
ตับหมูเดี๋ยวนี้ขนาดนั้น ตับไก่
สิบพัน
พอพันกีบบ่
ป่ะ
อยากกินคน
อ่าเนื้อหมูพี่น้อง
หมูโลหกสิบ ฮะ
โลหกสิบพัน
โลหกสิบพัน
เอาเท่าไหร่ดาว
เอา เอาโลหนึ่งบ่เด้อนะ
เอาโลนึง
โลขีดหนึ่งหกสิบห้าพันเอาเลยเหรอครับหกสิบหกเอาหกสิบห้า
กลับเลยพี่น้องเอ้ยออกแล้ว ซื้อไปซื้อไปก็เบิดไปเบิดไป
ไปแซงทอดมาเถอะนี้นะ
<laughs> เก็บค่าที่ ในแต่ละ ใน ตอนนี้เงินเฟ้ออย่างหนักพี่น้อง เงินกีบถือเป็น ล้านล้าน แต่ว่ามาเป็นเงินบาทแค่ สองพัน บาท เงินเฟ้อ ต่อไปยันยู่ใส่รถเข็นไปพอแล้วพี่น้องจังจะได้งวดตัวหนึ่ง อืม เมื่อพี่น้องมาพอกันอยู่เที่ยงหน้าพอเลย
ได้ มองนะคะ ไม่สิบ่เขาเลย ก็เบิดพี่น้องเลย
กลับมาหอดเที่ยงนาพี่น้อง เพิ่นไข่ใส่ขี้จิหล่อ ไผไปขุดจิหล่อเออเนย
นี่ได้จะสามตัวอยู่สองเสือ
ฮะ
ได้สามตัว
โอ้ เนยนั่นได้สามโตเด้อมื้อนี้เด้อ
ก็ก็ไว้ดี ไว้ดีได้ได้
ได้ ฮะ ได้หาเก็บโตบ่
ลีดได้ห้าสิบเอ็ดเนยได้เศร้าสามตัวพี่น้องคือโหดเทวะกูมือนี่ สวัสดีปะลุงดู
จะดึง
คือโหดแท้เนย กูมือนี่คืออัปเกรดขึ้นเรื่อยๆว่าแต่เก่าเขาได้แค่หกตัว
สวัสดีพี่น้อง ว่าไง
พากัน
ไงกินมือ
นั่งงานไม่ก็ เออ
แม่
เนี่ย
ถ้าสิผัวเนี่ย
โอ้ย
ขวดแล้วแหละคะแนนจะใส่เกลือหลายมันเค็ม
มันจะปนก็ไปทำกินเช้า ซื้อน้ำมันเครื่องเอาฝากน้องเนย
กินเมื่อนี่ก็ใหญ่แล้วค่ะ
น้ำมันเครื่องรถไทยพี่น้องเอ้ย ของแท้ว่าซั่น
กินเมื่อก็ เออ
เบิ่งที่แท้อยู่
มีแต่ใช่แบบนี้แหละมีแต่ใช่คุกไปนี่แต่ละ
อืม
คุกก็นะ
อืม
คุกผิวนะมันควรจะได้ออก
อืม
แล้วมันใส่ในนี้ เอามาใส่เรามันควรจะถ่ายออก
อย่ารถไทยตายค่ะให้นะว่าซั่นส้มอยู่บ่ทางไทยยังส้ม
น้ำมันน้ำมันเท่านี้เต่งแน่เลย
ทางไทยจังซ้อม
สาม
น้ำมันรถไทยน้ำมันรถน้ำมันรถเครื่องนะคือมันเดือดไม่ชาตินี่ดิ บ่มีน้ำมัน
ปิ่งออกไปใส่นำก็มี
สามร้อยเท่าไหร่ก็
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยกูก็บ่ฮู้
แสนเจ็ดสิบพัน
บ่ฮู้ว่าทางไทยเขาจะเอาขายเท่าไหร่
ก็ มันก็
สีเงินกันอยู่บ่หลายเนาะ
ราคามาจากไทยก็ประมาณสามร้อยซาวหรือว่าสามร้อยอยู่ไทย
อืมไม่ไม่หน่อยอันนี้ อันนี้กินดูบะขอเนี่ย
เอามาคอผักเอา
จะไง
มาข้อ
มาขอ
จะไง
ซิเบิ่งดูเป็นอะไรมาข้อกับมาข้อหน่อยเนย
กินยากยากไม่น่ายอมแพ้เลยเนยอุ้ยชมชม
สมแล้วแม่
มาจ้อง
สม
เอ้ย
วาย <laughs> ไม่เกี่ยวแม่งนะ <laughs> ถ่ายเกี่ยวแม่งนะ
นี่สิจำไว้จริงไว้ จริงไว้
เสียไหม
น้องเด็กอะ ใส่ขี้ที่เรา
กระจ๋า แม่ห้ามหมดเขากระโดดมาขาก็เขาบอกจะหมักเกลือ
อืมมา
ไปปักซองกับบ่ได้ยังน้อยน้อย
ใส่บักทั่ว บักทั่วอุ้ยเนย นี่เนย นี่ยังนี่
จี้
ชิ้นยัง
ชิ้นหยัง
กินงัว
ชิ้นหมู
เอ้ยชิ้นหมู
ชิ้นหมูมาฝาก
แรงอย่างเปียกกิน
มาได้จึงปิ่งกิน
นี่แหละพี่น้องไว้ปักซองก็ซื้อแนวมากินกินนำกันกับเด็กๆนี่ล่ะ
อันนี้กี่ตัวบ่
พอได้กิน
อันนี้ชิ้นลูกบักขอ
พี่มันรู้อยู่เคาะ
เกาะกระทะดิ
เหรอ ข้าวหะ น้องหลีจะหลอกบักลายกับน้องเนย
โอ้อันนี้ชิ้นยัดเชฟเบิร์ดซีมา
เนี่ยเขาไว้กาบมันบอก
ยิ้มก็หิวหลายของกิน
เออ
เนี่ย
ล้างอยู่ค่ะ
ลากอีก
กระปุ่นกระโดดละเจ็ดพันเลยพี่น้องเลย เจ็ดพันเลย ตัวตามมันกิน
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
นี่เลยกระปุ่น อืม กับถือยังในลูกบีรถไทยบ่
อืมบีพันไทย
อืม
เพาะไม่แรกเขาใช้น้ำด้วยเหรอ
บด โอ้ยน้ำเปิดหาน้ำ
ไทยหาสิจ้า
เอาให้น้ำดีเรื่องใช้อยู่เทิง ใช้อยู่หลุมวะ
ไทยให้ใหญ่
ไม่นิ่งเงาะอะไรนะ
ใส่เกลือ
เก่งแท้ขมือ
น้ำอย่าใส่ร้ายปะนะ
คนจิรอ
เอาอีก
จะมาสิวชุกแล้ว
สุก
เป็นวะ
เออพอแล้วก่อน
ใส่เกลือใส่ขึ้นมา
น้องหลีสิมาปรุงเอง
ปรุงจิรอบ่ จิรอ
นี่บ่
อืม เอาไปงอมา
เป็นแหละนัวกันเลย
ลงไป
ฮักเลยเลย
หมุนเข้าหมุนเข้า
เก็บพักกันปรับเลย ไปเลยปะ
นี่แหละพี่น้องอื้อหือก็จิรออ้าวควายมันสุก
เอาให้เก็บ
ลาเลยเด้อพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องไปเลาะตลาด
ไปเลยไปลุงไปไว้
ไปพอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า ลาแล้ว